โอเคนะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็อยู่กับผมเมลเดอร์นะครับ เมลเดอร์โอเค วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Les'tplay WINDOWS10 นะครับ part ที่2โอเค ไปสไปด้วยหัวขี้ อะไรมา อะไร เก่งอะเราอะฮะเก่งอะเก่งอะเราอะเก่งอะ โอเคเดี๋ยวเราดำไปเอาใยแมงมุมแป๊บ โอเคมาละสเกลีตัวหัวขั้น มอนสเตอร์เดี๋ยวนี้มันฉลาดนะลงน้ำอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเราเข้าบ้านก่อน ไม่มีอะไรกินเลยเหรอ งั้นก็เก็บอันนี้ไว้ก่อนแล้วกัน เอ้ยชูก้าด้วยเอ้ยไม่ใช่ sugar cane เอ้ยเอ็นดมวยหัวแคน ไม่เอาไม่บวกดีกว่า เนื้อซอมบี้ เอ้ย โอ้ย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 ไม่ทันมันแหลกอะ ไม่ซ่อม อุ้ยรอดเลย กินเนื้อซอมบี้ เมื่อกี้ มันแหลกอะ วันนี้เราต้องลงเหมืองใช่ไหม ดีนะไม่มา ดีนะไม่มาเกิดอยู่แถวข้างๆบ้าน เพิ่งรู้เนี่ยว่าเหมืองอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวขึ้นจากน้ำก่อน โอ๊ยโอ๊ยแหลกแหลก ถ้าเราลงไปมันจะไอ้นี่เลยปะเนี่ย ไม่เอาดีกว่าไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง โอ๊ยโอ๊ยแหลก โอเค เจอเหล็กแล้ว ซึ่งถ้ำนี้เกรดก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ อุ้ยเจอเหล็กเพียบเลย เดี๋ยว ขึ้นไป อุ้ยเจอทาน ไว้เผาเหล็ก และเผาอาหาร โอเค โอเค แล้วก็ เราเดี๋ยววันนี้ หรือคลิปนี้เนี่ยแหละ เราจะทำฟาร์มกัน นี่ไง แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆ แล้วตรงนี้ก็ตรงไหนนะมีเหล็กเมื่อกี้เนี่ย นี่ไง ถ้าได้ยินชัดหรือได้ยินไม่ชัดยังไงก็เม้นใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ เนี่ยมันชอบแหลก โอเค โอเคก็น่าจะหมดแล้วแหละ ขุดทาน เดี๋ยวดูก่อน 22 ก้อน เหล็กได้14 ก้อน แต่เตียงนอนเราก็ยังไม่มีเลย โอเค จังหวะนี้ก็ขุดไปนะครับ โอเค พอขุดเสร็จปุ๊บเราก็ออกจากเหมืองนี้ เดี๋ยว อ๋อที่เราขุดไปนี่นะ เดี๋ยวเราไปขึ้นฝั่งนู้นแล้วกัน โอ้ได้เนื้อแค่เดียวเอง แล้ว ว่าแต่แล้วเราจะทำฟาร์มยังไงอะ ไม่โดนเลย โดนเหรอโดนเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายแล้วกูบานี้ เอ้ยเดี๋ยวมันต้องได้ดิ ไม่มีอาหารกิน มี2 อัน4 อัน ทำไงดี ชิบหายแล้วจะตายแล้วเนี่ยอีกครึ่งหลอดก็โดนมันยิงอีก แค่ดอกเดียวนี้ก็คือตายเลย โอเคยังรอดอยู่ เดี๋ยวมันไม่มีสัตว์เลยอ่ะ เดี๋ยวตัดตรงนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าไม่มีสัตว์นี้ก็คือต้องเสกแล้วแหละ เข้าบ้านก่อนเลย เดี๋ยวเราต้องเผาเนื้อก่อน กินเลย กินนี่แหละไม่ต้องกินเลย เดี๋ยวนะมันต้องมีใยแมงมุมโอ้ยอีกอันเดียวเอง เดี๋ยว เดี๋ยวสเกลตันมันไปยัง โอ้ มาเกิดไหนวะเนี่ย เอ้า ตายแล้ว เดี๋ยวเก็บชูก้าก่อนแล้วกันชูก้าเคน โอ้ยอะไรเนี่ย เตียงนอนก็ไม่มีอีก ถ้าอ๋อไม่ลง เห็นแล้ว ยังจะโหลดไม่ลงล็อกอีก ไปเป็นกลับบ้าน อ่ะอาจจะ เอ้ยทำไมแก่มันเยอะจังกี่นาทีแล้วเนี่ย นาทียังไม่20โอ้แรกโอ้โหไม่น่าไปบวกเลยแมงมุมเอ้ย อ้าวหล่นอีก ไหน โอ้ หงหายหมดเลย เวล หายแวบ ไม่เห็นร่องรอยเลย แล้วแมงมุมมันไปไหนแล้วล่ะ ไปละยังดีอะ3เวล แล้วว่าแต่ ฆ่ามันมาสัก 2-3 ตัวก็ได้มา โอเค3ตัวอีกแกะ อีก2อันแล้วสเกลตันมันหายไปไหนอะ ช่างมันแล้วกัน ยังก็เจเนเรตมาเองอะ ครับเตียงเบย เรียบร้อย แล้วจะนอนตรงไหนอะ ไม่ได้ไม่ได้ นี่นอนตรงนี้ เรียบร้อย แล้วนอนก็ เดี๋ยว เผาเสร็จแล้ว เดี๋ยวนะ คาบนี้แล้วก็คาบขวาน โอเค นอนได้ยังเนี่ยโอเคนอนได้แล้ว เปิดโหมดป่ะวะเนี่ยอ๋อเปิดอยู่ ดาบเหรอ ยังไม่เอาแล้วกัน เอาดีกว่า โอเคนะครับได้ดาบแล้ว อ้าว โอเคเดี๋ยวเราไปตักน้ำ เฮ้ย ดาบ อยู่นี่เองเหรอ เมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไร หืม จะตายก่อนไหมเนี่ย โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย มา มาดิ โอ้ย ไม่ไหว ไปอะทิ้งของ เอ้ย pickaxe อะ มาดีมาดี แน่จริงก็มาดี อุ้ยไม่ถึง แย่แล้วแย่แล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไปไปไป เย่ กว่าจะชนะแต่ละที โอ้ล่อเป็นชั่วโมงเลย แล้วไอ้นี่มันตัวเดิมมะเนี่ย อ่ะ ไอ้ skeleton เนี่ย เออ ฮะ อะไรนะเราอะ อะไรนะเราอะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อีกแล้ว ตายกี่รอบวะเนี่ย อุ้ยของอย่าหายเด้อ creeper ตัวเดียวล่อทั้งบ้านเลย แล้ว pickaxe อะ อ๋อยังไม่หาย เฮ้ยแล้วไอ้นี่ไปไหนอะ ไอ้ไก่ มึงคนเดียวเลย อ๋อถังน้ำ โอเค นี่ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว monster นี่มันเกิดเยอะจริงๆเลย ปักท็อตเลยเนี่ย บังคับห้ามให้มันเกิดตรงนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเก็บ sugar cane ก่อนแล้วกัน แล้วก็เก็บใยแมงมุม เอ้ย เอามาทำธนูอะ ไม้หายนี่ว่ะ ขวานก็หาย ขวานเหล็กอีก โอ้ย creeper เฮ้ย จะระเบิดทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เราต้องไป ธนู เดี๋ยวนะมันทำยังไงนะ เนี่ย เอ้ย ธนูมันทำยังไงอะ มีปะ ไม่ใช่อีก ทำยังไงไม่รู้ ใครรู้ก็ช่วยเม้นใต้ล่างนะครับ โอเค เก็บเลย โอ้ย pickaxe พัง เอ้ย ไม่ใช่ อะไรนะ ขวาน ขวานพัง ต้องไปหาเหล็กมาอีก เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมเราไม่ทำหินล่ะ แล้วก็หิน เดี๋ยวทำไอ้นี่ด้วย โอเค เดี๋ยวเราทำฟาร์มกัน ทำตรงไหนดี งั้นเดี๋ยวค่อยทำ หาเหล็กก่อน โอ้ยขวานเหล็กหาย อีเซ็งเลย ไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันดีกว่า โอเค โอเค ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเค ขุดหิน เราต้องหาหินให้ได้ เอ้ย ไม่ใช่ เราต้องหาเหล็กให้ได้ ไม่ต้องให้ได้ก็ได้นะ ไปอะ ไม่อยู่ละ เดี๋ยว โอ๊ย เอาขึ้นไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเราไปล่อไก่ดีกว่า ทำฟารามไข่ ทำฟาร์มไข่ดีกว่า เนาะ เนี่ย ทำมันตรงนี้แหละ ไม่มีที่ขุดอีก โอเค โอเค แล้วก็ขุดไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่แล้วกันนะ เอาซีดไปล่อ โอเค สักสองอันนี่แหละ แล้วไก่มันอยู่ไหนอ่ะ นั่นไงไก่ ไก่จ๋ามานี่หน่อย ตามมา แค่ตัวเดียวก็ได้ เร็วมานี่ โอ๊ยโอ๊ยแหลก อันนี้ เดี๋ยวนะครับมันแหลก นี่ อ้าวเฮ้ย นี่ ดิ โอ้โห ก็จะโดดข้ามเลย แหลกจริงๆฝนตก เร็วเร็วเร็ว นั่นไงโอเคทัน โอ้ย โอ้ยทำไมเครื่องมันแหลกอย่างนี้วะเนี่ย โอเค เดี๋ยวดูนาทีก่อนเท่าไหร่นะ เลยเวลาแล้วเนี่ย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับโอเค การทำคลิปให้กับเมลเดอร์นะครับโอเค กดด้วยนะ อีกไหม กดเลยกดเลยกดเลย โอเค